สวัสดีครับพบกับช่อง ยูโร แชลแนล นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลิปลี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านผีสิงกันนะครับ บรรยากาศที่พัทยาตอนนี้นะครับ คนก็ไม่เยอะนะครับ ก็แบบคนจะน้อยนะครับมาเที่ยวกันน้อยมาก นี่ครับตอนนี้เราก็จะเข้าบ้านผีสิงกันแล้วครับ ที่ลิปลี่นะครับ
เออดีมากเลยนำหน้าเลยนะ
ข้างหลังเยอะสุดนะคะ
อุ้ยโชคดีมากเลยมีน้องมา
แต่ค่ะถึงเขาบอกว่าข้างหลังจะน่ากลัวสุดนะเพราะว่า
ถูก
ข้างหลังน่ากลัว
ใช่เพราะข้างบนนี้จะมีผีวิ่งไล่ค่ะ
เฮ้ย
คน
สามารถไปดูยูทูบที่เก๋ไก่นะคะ
ตอนนี้ก็จะเข้าบ้านผีสิงกันแล้วครับ ตอนนี้มายืนรอ
พี่เอ็มมาให้กูด้วย
มีบ้านไม่นาคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ร้อนเลย รู้สึกกลัวแล้วตอนนี้ จะเหมือนวันนั้นนี่ไหม
ทำไมเหรอ
ที่บอกโอ้โหกูจะไปแล้ว นี้รอเข้าไปนะครับ เขายังไม่เปิดให้เข้าไป เราต้องยืนรอกันด้านหน้าก่อน ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากบ้านผีสิงแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้ดูครับ เผื่อ ดู เมื่อกี้วิ่งแบบ เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
หาทางออกไม่เจอ
ตอนนี้เหนื่อยครับ ดู โห หมดแรงเลยครับ